ครับผมสวัสดีครับเราจะมาเช็ควิธีการตรวจสอบเรื่องของ regulator ของ CO2 ตัวนี้นะครับใช้งานได้หรือไม่วิธีการตรวจสอบนะครับ regulator ใช้งานได้หรือเปล่าอันนี้ผมประกอบเข้าถังเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ทำการเสียบปลั๊กตัวนี้เป็นฮีเตอร์ 220 โวลต์นะครับเราก็เสียบเข้าไปที่ 220 โวลต์อาจจะต้องหาปลั๊กแยกมาเสียบต่างหากนะครับเพราะว่าตัว 220 โวลต์เนี่ยเครื่องบางยี่ห้อเนี่ยมันจะไม่มีพอร์ตเสียบด้านหลังก็พอหลังจากประกอบเสร็จเรียบร้อยปุ๊บอันนี้เป็นก๊าซ CO2 ก๊าซ CO2 เนี่ยอธิบายคร่าวๆง่ายๆนะครับคือก๊าซเย็นนะครับถ้าเราไม่เสียบฮีเตอร์หรือเราไม่เสียบไอตัวปลั๊กตรงนี้เนี่ยนะฮะก็จะเกิดไอเย็นเกาะตรงนี้เต็มไปหมดเลยนะครับที่เราทำการเสียบประกอบเสร็จเรียบร้อยพร้อมที่จะใช้งานปุ๊บเนี่ยเราเสียบปลั๊กทิ้งเอาไว้สักประมาณ2-3 นาทีเนี่ยแล้วเราก็มาจับตรงนี้ดูมันจะอุ่นๆอยู่ตรงเนี้ยนะมันจะอุ่นๆมันไม่ถึงกับร้อนมากนะมันถึงพอจับได้บางคนเนี่ยไม่กล้าจับนะครับไอ้กลัวว่าไปจับแล้วมันจะช็อตหรือมันจะดูดอะไรบ้างจริงไม่นะเนี่ยจับอย่างนี้เลยถ้ามันอุ่นหรือมันมีอุณหภูมิที่มันร้อนเนี่ยก็ถือว่าใช้งานได้หลังจากนั้นเนี่ยก็ให้เราเนี่ยทำการเปิดก๊าซเห็นไหมครับว่าหน้าปัดตรงนี้มันก็จะบอกสถานะของก๊าซตอนนี้ปริมาณของก๊าซในถังเนี่ยมันเหลืออยู่ที่เท่าไหร่นะครับอันนี้ก็คือบอกสถานะของก๊าซนะที่มันเหลืออยู่ในถังหลังจากนั้นเนี่ยก็เวลาเราจะใช้งานเนี่ยนะครับเราก็ประกอบต่อสายยางเนี่ยเข้าไปที่ตัวหลังเครื่องปุ๊บแล้วก็ตั้งเนี่ยเราก็ตั้งลูกบอลเนี่ยเห็นไหมครับอันนี้คือก๊าซมันออกอยู่นะถ้าลูกบอลมันลอยขึ้นมาขนาดนี้แสดงว่าก๊าซเนี่ยออกอยู่เห็นไหมครับเนี่ยปี๊ดออกมาอย่างนี้เลย10 15 20 25ไปจนถึงกระทั่ง30สูงสุดเลยนะครับและนี่คือปริมาณก๊าซเราก็ตั้งไว้ตามโดยปกติมาตรฐานเราใช้กับเครื่องเชื่อม CO2 เราจะตั้งปริมาณก๊าซไว้ที่ประมาณ 5-10 ลิตรต่อนาทีโดยมาตรฐานนะครับซึ่งถ้าเกิดเราจะตั้งในสัดส่วนที่ปริมาณที่มากกว่า 10 ลิตรคือหมายถึงว่าตั้ง 15 ลิตรถึง 20 ลิตรขึ้นไปเนี่ยก็ต้องขึ้นอยู่กับบริเวณหน้างานที่เราใช้งานด้วยนะครับว่าในจุดบริเวณที่เราเชื่อมมีพื้นที่เป็นพื้นที่โล่งแจ้งเป็นพื้นที่เปิดมีลมพัดเนี่ยอาจจะต้องใช้ปริมาณก๊าซสูงกว่าปกติโดยทั่วไปนะครับ